แมงจีนูนภาษากลางเอิ้นหยัง
แมงกินูน
อืม
เอาก็สิบ่ว่าแมงกินูนคือกันน่ะบ่
โอ้
มันออกร้อนท้อง
โอ้อันนี้พวกบ่ใส่แต่มาเขาครับพี่น้องผงนัวนี่โอ้ท่านได้พ่ออยู่บ่แม่งบัดนี้สวัสดีครับ สวัสดีแน่
สวัสดีค่ะ
<laughs> ตามที่เคยสัญญากันไว้เนาะว่าคลิปต่อมานี่สิพาพี่น้องอ่ามากินมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดอาหารอีสานของยายหงมื้อนี้เพิ่นสินำเสนอเมนูหยังแหม
บ่ได้ อ่อมกบ
อ่อมกบอ่อมกบก็แน่นอนแหละต้องมีกบเนาะอันนี้กบกบอันนี้กบตัวใหญ่ซื้อน้ำตลาดครับพี่น้องซื้อมาสามตัวแล้วก็มีมีผักหยังในแม่นี่
ผักใส่
ใส่
กับบักนี่ผักใส่
ใส่ผักสิใส่ผักใส่
ผักใส่
เอาใส่บ่ผักใส่
แล้วแต่เฮาสิมัก
สิใส่บ่ผักใส่
ใส่
อันนั้นผักใส่หรือจังไดบ่เข้าใจผักใส่
ผักใส่นี่ชื่อมันน่ะ
เข้าใจว่าผักเอาใส่ตะสิซื้อผักใส่
ชื่อผักใส่คือหมากคือหมากอีนี่เขาเอิ้นอันนั้น
เนี่ย
ภาษาไทยเรียกอะไรผักไส้เนี่ย
ผักใส่ก็
ผักใส่
หืม
หมากอัน
อ๋อยอดมะระ
เออหมากหมากมะละอันเขาอันกินดีๆนั่น
แม่น อ๋ออ๋อมะระ นี่ภาภาษาอีสานเอิ้นผักใส่ภาษากลางเอิ้น
อืม อีสานเฮาเอิ้นผักใส่น้ำบ้านนอกเฮานั่น
อ๋อ
อืมยอดมะระ
อืม
อืมเพื่ออันนี้อันนี้ออกรสชาติขม
มันจะขมๆนิดนึง
ขม
ๆอันไหนอีกบ้าเนี่ยเอา
กินกับซุปหน่อไม้แฮ่งแซ่บเด้นี่ตัวอันยอดมัน
อืม นี่กินสดเลยวะ
กินสดเลย
ครับเอาอันสูตรเจ้าหงมีหยังอีกผักหยังอีก
นี่อันผักกะแยงเขาอยากใส่มันหอมกะนี่
ผักกระแยงนี่ออกรสชาติหยังผักกระแยงนี่
บักบวบ มันเป็นรสหอมดับกลิ่นคาวกินนั่นนี่
เดี๋ยวขอรสชิมดูพี่น้อง ขอชิมดู
แต่ว่ามันแล้วกับกับผู้เฮามักดอกผู้
อืมหอมผัก
อันดับกลิ่น
ผัก ผักกระแยงเนาะหอมดอกผักกระแยง
ผักกะแยง
มีรสชาติเผ็ดจังหน่อยพี่น้อง
มันเป็นอยากขึ้นจักหน่อย
อืมเอาผักต่อมาเลยผักหยังไงนะ
อันนี้ผักขม
ขมอยู่บ่
ขม
หืม
เฮาอยากใส่ขมเฮาก็ใส่
แม่นอยู่บ่ ชิมกันนะขมยังขมเลยพี่น้องก็เคยกินอยู่หรอกแต่ว่าเผื่อพี่น้องบางคนบ่เคย
ผู้ ผู้ลางคนบ่มักขมเขาเจ้าก็บ่ใส่
โอ้โหนี่มักหลายขัวใส่หนูเนาะผักขมแล้วก็บวบเนาะ
ใส่หนู
บักบวบแล้วก็บักแข้งใส่อันบ่นี่ใส่อยู่บ่แล้ว
ว่าสิบ่ใส่ล่ะมันหลายอย่าง
แล้วแต่สูตรแล้วแต่สูตรยายหงเลยบักม่วงนี่ใส่อยู่บ่นี่
บ่ <laughs> เอามาเขามาวางไว้แต่กินซื่อๆนี่ล่ะมันอยู่โต๊ะ
เอามาให้ยังกันนี่แม่ อ๋อ เขือใส่บ่บักเขือ
แต่แต่เราสิอยากใส่
เอาสูตรเอาสูตรเจ้าของแล้วเนาะ
สุด
เมื่อกี้ใส่ยังเข้าไปไหม
ใส่เกลือ
ใส่เกลือเข้าไปเล็กน้อยไม่ให้มันฟงป่ะ
จังบ่ฟง
เอาละครับผู้ชมครับมาแล้วครับ เดี๋ยว
บอยเตรียมไว้เนาะ
ฮะ ยัง <laughs> คอยว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเดี๋ยวแม่จะทำให้บ่ได้บอกว่าให้แม่เดี๋ยวเศร้าเดี๋ยวหยุด <laughs> ก็จะบอกว่าเดี๋ยวแม่จะเริ่มทำแล้วเดี๋ยวนางมา
<laughs> ฮ้อน
เอาอ่อมกบสูตร ยายหงนะครับจากบ้านคำสังเที่ยงจริงๆแล้วก็บ้านโคกโยเหรอที่เป็นบ้าน
อยู่โคกโยบ้านท่านาจารย์
เป็นบ้านแรปเปอร์ป่ะคือโยโย
บ้านจักเขาเจ้าเอิ้นโยมันขี้หินแห่คือใดบุที่ทาน
โย อืม
ก็เลยตั้งชื่อโคกโยซุมื้อนี้
เอา ตั้งซื้อโคกโย
บ้านโคกโยบ้านเกิดอยู่หั่น
อ๋อยายหงนี่ บ้านเกิดอยู่หันนะครับผมก็เกิดอยู่บ้านโคกโยแหละบ่เป็นบ้านแรปเปอร์มันโยเอิ้นว่าโยซื่อ นั่นอ่ะหยอดน้ำ
อ่าหยอดน้อย
เขาเอิ้นว่าขั่วก่อนบ่แม่
ๆขั่ว
ทำเนี่ย
เอาเฮาก็ มันนั่น เอาอันขั่วกบก่อนน่ะแม่มันจังบ่คาวเออใส่น้ำน้อย
โอ้ใส่น้ำหน่อยๆทำนี่เห็นบ่อ๋อใส่ตะไคร้เข้าไปครับ เดี๋ยวเอาเอาให้ดู อืม
ๆขั่วให้
ขั่วขั่วกบให้สุก
ขั่วให้มันแห้งๆ
อ๋อ หลายอยู่ด้วยนี่
ทำไมทำไมทำไมต้องคั่วก่อน
ทำไมต้องคั่วก่อน
มันจังบ่คาว
อืม
เอาพริกกับใส่พร้อม
งานวะฮัลโหล
อันนี้หยอดก็มันติดหม้อ ติดกระทะ
น้ำปลาใส่เพื่อนยังนี่
น้ำปลามันยังบ่ติด
อ๋อ
บ่ติดกระทะติดหม้อเฮา
มันแม่นใส่เกลือมันบ่เกลือต้องใส่ต่างหาก
ใส่จัง
อ๋ออ๋อใส่เบิ่งสูตรเจ้าหงครับ น้ำปลาใส่เพื่อบ่ให้มันติดกระทะ
อืม
เออแม่นอีหลี
เคยเห็นเขาเว้าในโทรทัศน์ไหม
อืม
ก่อนสิทอดอีหยังนี่เขาน้ำปลาใส่ก่อน จังอันอันมันจังบ่ติดทอดปลาทอดหยังคือกัน
อืม คือ เดี๋ยวผมจะแปลเป็นภาษากลางด้วยเผื่อมีเผื่อมีคนภาคกลางดูนะครับขออนุญาตพี่น้องคนอีสานบ้านเฮาเด้อผมสิขอเว้าไทยไปนำ หรือว่าให้ผมเว้าก็อีสานให้แม่เว้าไทยก็ได้เอา
แม่บ่บ่เว้าดอก
เป็นหยัง
มันเว้าบ่คล่องภาษากลาง
เอ้ยของคือเก่าเหรออยู่กรุงเทพโดนแล้วเนาะ
อยู่โดนอยู่
อยู่จักเดือนแล้วนี่
สาม
สามสามปี
สามเดือนเดียว
เอาจังไดเดี๋ยวสามีสามีไปใส่สามีสามีไปใส่
บ่มักเป็นจั่งใดบ่มักเว้าไทยแหมเว้าบ่คล่อง
บอกไหมคือพูดไม่คล่องไอ้พูดไม่คล่องนะครับ
โอ้เออเออ มัน
มันไม่เห็นมีคนถามในคอมเมนต์ว่า
ถ้าพูดไปเว้าไปเว้ามาจนไปเว้าอันออกอันนั้นมันบ่ชัดกับหัวขวนกันได้บัดนี้อยู่บ้านนอกเฮานั่น
อืม ยัง ยังไอ้
แต่ว่าคนไทยเขาบ่หัวขวนกันดอก
ฮ้อนท้องวาบวาบภาษาไทยว่าจั่งใด
มันออกร้อนท้องนี่หมกวางสิบ่
ออกร้อนท้อง
ร้อนท้องวาบๆมัน
ฮ้อนท้องวาบวาบ
มันเป็นจั่งใดล่ะภาษา
อ๋อ
อีสานเราก็ออกร้อนท้อง ภาษากลางสิว่าจั่งใดบัดนี้เอ้า
เอาเอานั่นล่ะก็ ฮ้อนท้องวาบวาบไหนออกร้อนท้องวูบวูบบ่
เออ
วูบวูบเป็นลมแม่นบ่วูบ
บ่ อันนั้นก็บูบต่างหาก อันนี้มัน
อ๋อ
ร้อนท้องวาบ
อ๋อ วาบวาบ
อืม
คือกินข้าวกินเหล้าขาวลงไปนี่เนาะ
แม่น
อ๋อ
กินเหล้าขาวนี่มันสิ
แล้ว อ่า
ไล่
แมงจีนูนภาษากลางเอิ้นหยัง
แมงกินูน
อืม
เอ้าก็สิบ่ว่าแมงกินูนคือกันน่ะบ่
โอ้ แมงจีซ้อนเด้บัดนี้
กิซ้อนก็ ฮ้วยอิหยังเด้อบ่จักเด้อบัดแมงกิซ้อน
เอาง่ายๆเอาแมงละง่ำเอา
แมงละงำก็ต้องแมงละงำคือเก่า
อืม <laughs> ภาษากลางไหม
บ่ได้ยินภาษากลางเว้าแมงละงำเดะ
อืม แม่นบ่
อิหยังแม่ก็บ่คิดพ้อเดะ
อืม มาอยู่สามเดือนแล้วเว้าไทยคล่องบ่
บ่
เอาคือบ่เว้าคล่องอยู่กรุงเทพ
บ่ใครเว้าก็เว้าแต่กับเด็กน้อยเล่นอยู่หั้นล่ะ ลางเที่ยแพรวาก็หัวขวน
อ๋อ มีคนถามว่าสามีอยู่ไสคือบ่เห็นออกนำกัน
สามีก็อยู่บ้านเฝ้าไร่เฮ็ดไร่อยู่บ้าน
โอ้เมียคือสิมาสำบายแท้บัดนี้
จักแหล้ว
สามีเฮ็ดไร่อยู่พู้น
เฮ็ดไร่อยู่บ้าน
อืม โทรหากันดู๋บ่
โทรอยู่
คิดฮอดกันบ่
ก็คิดฮอดอยู่นั่นแหล้ว
อ๋อคือพ่อนี่แหละครับ พ่อทำ พ่อก็อยู่บ้านทำไร่ทำสวนอยู่
เอาแล้วเอา อันใส่ขึ้น
แม่เนี่ยกะว่าจะกลับนานแล้วแต่ว่าก็เจอโควิดพอดีอ้าวก็เติมน้ำใช่ไหมครับแม่
แห้งแห้ง เติมน้ำ
เติมน้ำเข้าไปเพราะเพราะมันสุกแล้วเติมน้ำ อืม
นี่ดิพอเติมน้ำน้ำก็สิเป็นจั่งเดียว
ตาดี
พริกสด
พริกหลอนี่คือพริกหน้าตาดีบ่
พริกหน่วย
เนี่ยพริกหน่วยพริกหลอคือพริกที่แบบ ยังไม่สุก
เออ เราเอาใส่เป็นหน่วยเราก็เลยเอิ้นพริกหลอซื่อๆลูกโดดนั่นล่ะ
หรือว่าลูกโดดหรือหรือลูกโดด อันหน่วยแบบอ่อนๆนะครับเขียวๆบ้านเฮารู้จักอยู่ดอกแต่ว่าอยากเว้าให้
เออ
ทางภาคกลางเพิ่นฟังภาคอื่นเพิ่นนำแล้วพ่อกับแม่เฮ็ดหยังลูกโดด
ภาษา กลางก็ว่าลูกโดด ฮะ
พ่อกับแม่เพิ่นเฮ็ดหยัง
ไป
บวบนี่ภาษา <coughs> กลางก็เอิ้นบวบบ่ แม่นบ่
เอิ้นบักบวบ
อ๋อต้องมีคำว่าบักขึ้นก่อนว่าพวกผลไม้พวกผักแม่นบ่
ฮะ
บักอือก็ต้องมีบักขึ้นก่อนเนาะ
เออบ้านบ้านเรามันเอิ้นจั่งใดล่ะมีแต่บัก
สับปะรดเด้
กับบักนัด
โอ้ น้อยนาเด้
น้อยหน่ากับบักเขียบ
โอ้ อ่า
มะละกอ
มะละกอดิ
ตะกอกับบักฮุง
โอ้บักขึ้นก่อนบักแง้วดิ
แง้วกับบักแง้ว
ฮะ
บักแง้วกัน
เมียนอยู่บ่
แมนบ่เขาเอิ้นอีหยังซั่น
อ๋อภาษากลางเอิ้นบักแง้วเอิ้นบักเอิ้นอีหยังคอนเลนคอนแลนบ่
บ่ได้ยินภาษากลางเขาสิเอิ้นจั่งใดวะ บ่บ่ได้ยินจักเที่ยเดะ
คอนแลนมั้งเอิ้นคอนแลน
คอนแลนด์คืออะไร
หมากคอนแลน
บ่ได้ยินดอกคนเล่น
ภาษากลางนะ
ไม่รู้จักเลยภาคกลางไม่รู้จักเลย
อืมก่อน
โอ้นี่ปลาร้าปลาร้าแต่นะครับอันนี้
ปลาร้าทำบ้านเฮาเด้
มัน
อันนี้ผงนัว
โอ้ อันนี้ผงนัว
อืม
โอ้ อันนี้ผู้บ่ใส่แต่มาเขาครับพี่น้องผงนัวนี่โอ้ถ้าได้พ่ออยู่บ่ แม่งบัดนี้ ใส่ทุกอย่างครับบ่ใส่แต่เขาละซองครับ ผงนัวนี่
ข้าวคั่วใส่น้ำจักหน่อยก็มันสิหอมใส่หอมจักหน่อย
สูตรย่ายนี่ต้องมีข้าวคั่วบ่ บ่บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นข้าวเบียนบ่แม่
บ่
ข้าวคั่วนี่ใส่ให้มันหอมบ่
ใส่ให้หอม
โอ
แต่กี้แกงหอยก็ใส่ข้าวเบื่อเขานั่นได้บาดที่นี่
้ มันง่ายบ่
สูตรใหม่เขาเจ้าว่าเอานี่มันจังหอม
หอมปานใดวะ
บาดนี้เอาผักใส่บัดนี้
ผักใส่เอาผักใส่ใส่
ผักใส่
ผักใส่ใส่ <laughs> โอ
โอ้ผักหลาย
้มันเป็นตาแซ่บเลยบัดนี้ใส่รสยังแซ่บ
ใส่หลายบ่ฮะ มักขมก็ใส่หลายเด้
มักกินแต่ผักเด้ เออนี่แหละที่เด็ด
ผู้กินขมบ่ได้ก็บ่ได้กินแล้วเด้อมื้อนี้
หลายๆรส มันขมมันนั่นดอก ขมเป็นยาขมเป็นยา นี่แหละเนาะบ่ยากปานใดตัวนี้
เอาซ้ำนี่ล่ะมันบ่ ยากปานใดดอก
เบิ่งสูตรยายหงก็สิมีความกลมกล่อมเพราะว่ายายหงคั่วคั่วโดนพี่น้องครับ
คั่วโดน
แต่ว่าเพิ่นใส่แต่ของผมนี่ใส่ปลาร้าก่อนเลยเด้พี่น้องแต่ว่าของแม่นี่เพิ่นมาใส่ทีหลัง ตอนของผมเฮ็ดผมสิคั่วแบบ ให้ปลาร้ามันเข้าเนื้อกบอะนะ
เดี๋ยวนี้ไข่มดแดงหลายหลายอยู่อัน
ไม่ใช่
อยู่อันตลาดนั้น
เป็นไงขึ้นมาเอาอันนี้ซ่อนนี่
เอา
ซ่อนนี่ตักใส่นี่ นี่ บ่ได้รังเกียจกันเด้ครับแต่ว่าเป็นตัวอย่างให้พี่น้องที่เบิ่งอยู่ทางบ้าน
ลืม
เพราะว่าลงรณรงค์ซอยกัน
ปิดได้บัดนี้
เออ
มัน ผักสิเปื่อยโพดมันสิบ่แซ่บ
โอ้แม่นเลย
บ่ได้ปรุงอีกแม่นบ่ ยกไปกินพุ่น
กินนี่แหละ นี่ผมก็มักผักได้หลายล่ะ
อืมมักหลายก็เอาหลาย
พี่น้องมันแซ่บ เออ เออผักใส่เนี่ย มักมัก มันบ่แตกเลย
แต่ก็มาอันนั้นเอาอยู่นอก
อืม มาพี่น้องแซ่บๆน้ำกันครับอ่อมกบ ถึงถึง
กินกินซ้อนมันบ่บ่ลึงมันบ่แซ่บ
อะไรคือลึ่ง
<laughs>
หืม
ลึงคือมันบ่อันนั้นนี่ล่ะ
นี่
มัน
ลึ่งคืออะไรผมไม่เข้าใจ หืม ลึ่งคือ
มันบ่สิ้นนั่นนะ
เออ
ไม่ฟินโห
บ่ฟินบ่
มันสิ้นมันบ่สิ้นเฮากิน
มันบ่สิ้น
อ๋อ
กินซ้อนนี่บ่สิ้นมือ <laughs> กับมือกินมันมันสิ้นมันแซ่บ
อืม ใช้มือมันถึงอารมณ์กว่าเนาะ
อืม
ผักขม
อ้อ
อืม อืมเอาหมูทั่วกับแซ่บ
เผ็ดบ่
แซ่บ
กินคำใหญ่บ่ได้ฮ้อน บ่เอาน้ำมัน
อืม ผัก กินผักขม
แม่นต้องใส่ผักหลายหลายแซ่บ
สามตัวพี่น้อง ร้อยกว่าบาทตัวบักไง
อยู่ว่าใส่ผักอะไร
แม่ออมมันอยู่บ้านก็บ่ใส่ขมเด้พอใหญ่หน่อยเราบ่กินขม
เอาอีดีป่ะ
อืมเราบ่มัก แต่บักแข้งขมนี่มาอั่นอยู่นำแม่เพิ่นจังหัดกินเด้นั่นเทื่อละหน่วยนั่นน่ะ
ผมกินผักเป็นกระย้อนแม่นะครับเพราะว่า น้อยๆแม่พากินกินได้เบิดทุกผัก แล้วมาโหลดผัก
ผักกระเดาลิ้นฟ้าแฮ่งมักแต่น้อย
อืมม่วนใส่
กับปลาเนาะ
เวลาเขาปิ้งปลาวะ
บ่ได้ปิ้ง
นี่การบอกถึงพี่น้องเขาผู้ใดมีของขายเอามาเอามาลงในนี่ได้เลยนะครับเด้อใครมีของขาย เอามาลงใน คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยครับ
เผ็ด
อืม อ้าวครับพี่น้อง <coughs> จากคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับด้วยผู้ใดอยากกินอ่อมกบแซ่บๆกันลองเฮ็ดเบิ่งสูตร
ซื้อมาเฮ็ดลองเบิ่ง
แม่หงเนาะคลิปหน้าจะเฮ็ดหยังสู่พี่สู่น้องเบิ่งกะถ้าเบิ่งอาจจะเป็นแกงมาใหม่หรือหยังเนาะแต่ว่าเบิ่งก่อนนะครับคลิปนี้ขอบคุณแม่หลายๆคนเฮ็ดให้ลูกให้เต้ากินมีอีกหลายคนครับกินมีสามอีกสี่คนอ่อมกบสูตรแม่หงบ้านคำสร้างเที่ยงหรือว่าบ้านโคกโยก่อนหน้านี้เนาะเบาล่าเห็นไหมเบาล่าคลิปมันเนี่ย
อิ่มละเด้อพี่น้องบ้านนี้
อืม
อย่าลืมมันแชร์ให้แน่
อืม
ให้รายการสะแตกแดกตับอย่าลืมกดแชร์ให้
อืม
แต่เก่าพี่น้องก็ให้กำลังใจดีๆดอกแม่เห็นอันนั้นอยู่
อืมมีแฟนคลับ
อย่าลืมแฟนคลับก็หลายอยู่
แฟนคลับ เอฟ ซี ยายหงก็หลายเลยเด้บัดนี้อืมเอาเบิ่งพี่น้องอืม
อย่าลืมเด้อ
ล่านะร่ำล่าร่ำล่า
เอ็ดกินอิ่มแล้วก็สิลาพี่น้องได้บาดนี้ให้พี่น้องอันซุ่มเบิ่งกดให้แชร์ให้นั่นก็ให้มีความสุข
อืม อืม
อืมให้พี่น้องมีความสุขสุขผู้สุขคนเด้อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ <laughs> สุดยอดเป็นอยู่ตลอด